สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Samkok Podcast กับผมนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าขงเบ้งครับได้เดินทางไปพบกับซุนกวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากเล่าปี่นั้นต้องเผชิญกับภัยพยันตรายต่างๆจากโจโฉเนี่ยนะฮะจะต้องมาคุดคู้นะฮะแม่อยู่ที่กังแห่เนี่ยนะครับมาอยู่กับเล่ากี่ขงเบ้งก็เดินทางมาพร้อมกับโลซกครับเพื่อมาทำการเจรจากับซุนกวนเพื่อให้ซุนกวนนั้นยอมนะครับที่จะเป็นพันธมิตรกับเล่าปี่โดยเล่าปี่นั้นก็คงจะใช้นะฮะฝ่ายของซุนกวนเนี่ยเป็นกำลังทหารนะครับในการร่วมมือแต่ก็ได้ส่งนะครับเสนาธิการนะฮะที่ปรึกษาคนเก่งที่มีชื่อว่าจิวกัดเหลียงขงเบ้งไปทำการเจรจาแล้วครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะมีศึกที่เรียกกันว่าศึกที่ผาแดงนะครับโดยบรรดาที่ปรึกษานะฮะในช่วงเวลานี้ของซุนกวนเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักละครับที่อยากจะให้เล่าปี่นั้นมาร่วมมือนะครับกับซุนกวนเนี่ยนะครับดังนั้นครับในคลิปที่แล้วนะฮะผมได้พูดไปถึงว่าขงเบ้งได้มีการปะทะคารมนะฮะกับบรรดานะครับปราชญ์นะครับของชาวกังตั๋งเนี่ยนะครับซึ่งบรรดาปราชญ์ของชาวกังตั๋งเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการละครับที่จะเข้าร่วมในศึกสงครามในครานี้เนื่องจากเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับศึกในครานี้ถ้าสมมติว่าศึกระหว่างฝ่ายของกังตั๋งกับฝ่ายของโจโฉนั้นต้องมาเจอกันคนที่จะต้องเสียประโยชน์นะครับก็น่าจะเป็นพวกบรรดาที่ปรึกษานี่แหละครับแต่หากว่าซุนกวนนั้นทำการยอมแพ้นะฮะต่อฝ่ายของโจโฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าบรรดาที่ปรึกษาที่นำโดยเตียวเจียวลกเจ๊กแล้วก็พวกซีหองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็คงจะอยู่กันอย่างสุขสบายเลยทีเดียวละครับเพราะว่าจะได้ไปอยู่ในก๊กใหญ่กวนใหญ่เนี่ยนะฮะแต่ในขณะที่โลซกครับซึ่งเป็นหนึ่งในนายทหารนะครับชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับของฝ่ายกังตั๋งที่ได้รับการทาบทามมาทำงานกับซุนกวนโดยจิวยี่นะฮะแม่ทัพเรือนะฮะผู้ยิ่งใหญ่นะครับของกังตั๋งเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการทัดทานนะฮะแล้วก็เสนอไปยังซุนกวนว่าไม่อยากให้ซุนกวนนั้นยอมแพ้ต่อฝ่ายของโจโฉดังนั้นเมื่อขงเบ้งเดินทางไปเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ขงเบ้งมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจก็คือการที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์แสดงให้เห็นถึงความคิดแสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับในการที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็ทำการโต้คารมโต้วาทีนะครับทำการดีเบตนะฮะกับฝ่ายของกังตั๋งเนี่ยนะฮะก็คือพวกปราชญ์ต่างๆเนี่ยนะครับจนสุดท้ายครับงวดเข้างวดเข้าเนี่ยนะครับตกผลึกแล้วเนี่ยนะฮะไม่มีใครแล้วครับที่จะสามารถที่จะทัดทานนะครับหรือว่าคัดค้านในความคิดของขงเบ้งได้ไม่มีใครที่สามารถจะหักล้างแนวความคิดที่ขงเบ้งได้เสนอไปได้ทำให้อุยกายนั้นก็เห็นว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยนะฮะอุยกายนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในทหารเสือนะครับของฝ่ายกังตั๋งนะครับที่ทำงานมาตั้งแต่ในสมัยบิดาของซุนกวนที่ชื่อว่าซุนเกียนแล้วก็มาทำงานเนี่ยนะฮะกับฝ่ายของซุนเซ็กไหลมาถึงในขณะที่ซุนกวนนั้นได้ทำการปกครองกังตั๋งนะฮะทั้งแคว้นง่อแล้วก็แคว้นอวดที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับสุดท้ายครับอุยกายก็เลยพาขงเบ้งนะฮะเดินทางไปพร้อมกับโลซกเพื่อไปพบกับซุนกวนนะครับในห้องประชุมนะครับที่ซุนกวนนั้นรอคอยที่จะได้ทำการเจรจานะครับกับฝ่ายของท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งเนี่ยนะครับก็มีนายทหารยืนอยู่สองข้างทางนะฮะแล้วก็มีซุนกวนเนี่ยนะฮะนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะเนี่ยนะครับแต่ตอนนั้นครับขงเบ้งยังเดินทางไปไม่ถึงในระหว่างที่ขงเบ้งนั้นทำการเดินทางไปเนี่ยนะฮะจนใกล้แล้วครับที่จะถึงที่ห้องประชุมเนี่ยนะครับก็พลันมีคนหนึ่งนะครับมาดักซุ่มรออยู่เนี่ยนะครับไม่ใช่มือลอบสังหารหรือว่าใครแต่อย่างใดครับเป็นพี่ชายคนโต ของขงเบ้งที่มีชื่อว่าจูกัดกินครับจูกัดกินนั้นเป็นพี่ชายคนโตขงเบ้งนั้นเป็นน้องรองเนี่ยนะฮะก็ได้เจอกันละครับจูกัดกินผู้นี้นะฮะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซือคนหนึ่งนะครับของฝ่ายซุนกวนกังตั๋งเนี่ยนะฮะก็เข้ามาทำการทักทายกับน้องชายบอกว่าน้องเบ้งเอ้ยน้องเบ้งมาถึงกังตั๋งไม่แวะไปบ้านพี่ซะหน่อยเล่าผ่านมาทางนี้ทีไรให้เธอเข้ามาทักทายเสียบ้างก็จะดีขงเบ้งบอกว่าจะเป็นเช่นนั้นได้ยังไงล่ะพี่กินพี่กินเนี่ยน้องเบ้งนี่ไม่สามารถไปพบได้ในตอนนี้เพราะว่าเบ้งนี่อยากจะมาทำการพูดคุยเจรจากับเรื่องที่เป็นงานเป็นการก่อนอันเรื่องส่วนตัวเรื่องการพูดคุยกับพี่น้องอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ทีหลังเรื่องงานต้องมาก่อนเพราะมาคราวนี้ท่านเล่าปี่นั้นใช้ให้มากินก็บอกว่าเอางี้ไม่เป็นไรเบ้งเดี๋ยวเบ้งคุยกับกวนเสร็จไม่ใช่อันนั้นนายท่านเบ้งคุยกับท่านซุนกวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เบ้งเนี่ยมาบอกพี่ด้วยว่าคุยอะไรกันบ้างเพราะพี่ไม่รับเชิญเบ้งก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเบ้งจัดให้หลังจากนั้นครับจูกัดกินครับก็เปิดทางให้กับจูกัดเหลียงนะฮะหรือว่าขงเบ้งจริงๆก็ต้องเรียกว่าเหลียงนะเพราะเขาแซ่จูกัดนะชื่อเหลียงแต่เราก็คุยกันแบบสบายๆนะครับขงเบ้งก็เดินทางไปนะฮะจนกระทั่งถึงห้องประชุมนะครับซึ่งเป็นโถงใหญ่พอสมควรมีความโอ่อ่านะฮะสองข้างทางนั้นเรียงรายไปด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่รวมถึงนายทหารเอกทั้งหลายนะครับของฝ่ายกังตั๋งนะครับโดยภาพนะครับก็คือท่านซุนกวนเนี่ยจะนั่งอยู่ที่บริเวณตรงหัวโต๊ะตรงไกลมากเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งเดินเข้าไปเห็นถึงความสง่างามนะฮะโลซกก็ใกล้นะฮะก็เดินเข้ามาใกล้ๆกับขงเบ้งบอกว่าท่านขงเบ้งอย่าลืมกระซิบกระซาบบอกท่านขงเบ้งอย่าลืมนะที่เราบอกคุยกันไว้เนี่ยว่าอย่าไปพูดเชียวนะให้ท่านซุนกวนนั้นตกใจเลยว่าทหารโจโฉนั้นมีมากแล้วก็มีความเกรียงไกรสักเพียงใดขงเบ้งก็หันหน้าไปแล้วก็บอกว่าโอเคโอเคในใจแล้วครับก็คงจะคิดว่าไม่ต้องมาซ้ำแซะพูดหลายรอบมากเลยเรื่องนี้นะขงเบ้งก็เลยเดินฮะเดินไปหาซุนกวนครับแล้วก็ทำการคำนับท่านซุนกวนซุนกวนก็บอกว่าท่านอาจารย์ฮกหลงไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจในขณะที่ซุนกวนนะครับแล้วก็ขงเบ้งนั้นกำลังแหมพินิจพิเคราะห์แล้วก็กำลังทักทายกันอยู่เนี่ยนะฮะพันแล้วครับขงเบ้งก็คงจะแหมมือจับพัดแล้วก็พัดนะฮะแหมแต่ว่าไม่ได้พัดเอาเย็นแล้วครับพัดเอาความคิดครับแหมทำการพินิจพิเคราะห์มองไปที่หน้าซุนกวนเห็นว่าในตาของซุนกวนนั้นเป็นสีเขียวมรกตหนวดเครานั้นเป็นสีม่วงดูลักษณะแล้วเป็นคนที่ดื้อรั้นเป็นยิ่งนักถ้าเกิดว่าขงเบ้งจะต้องเจรจาจะต้องทำอย่างไรจะต้องพูดอย่างไรจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไรต่อการเจรจาเกลี้ยกล่อมซุนกวนนี่แหละครับคือหนึ่งจุดนะฮะที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้สังเกตหรือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีการประเมินสถานการณ์ขงเบ้งนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการดูลักษณะของคนเป็นยิ่งนักก็คงจะเป็นได้ว่ามี memory นะฮะแหมมีทักษะมีประสบการณ์พอสมควรที่เห็นคนแบบนั้นแบบนี้แล้วเขาก็พยายามที่จะเชื่อมโยงอันนี้ก็เป็นทักษะของขงเบ้งเขาเห็นว่าซุนกวนนั้นเป็นคนที่มีนัยน์ตาสีมรกตหนวดเครามีลักษณะที่เป็นสีม่วงรูปร่างกำยำใหญ่โตรู้ลักษณะเป็นคนดื้อรั้นถ้าเกิดว่าพูดคุยเจรจาแบบตรงไปตรงมากับซุนกวนแล้วซุนกวนก็คงจะเล่นแง่มีการต่อรอง bargaining แหมมากมายมหาศาลเลยทีเดียวดังนั้นขงเบ้งจะไม่เป็นคนเอ่ยปากเพื่อทำการขอร้องซุนกวนหากแต่ว่าขงเบ้งจะใช้วิธีการในการยั่วยุให้ซุนกวนรู้สึกเสียเกียรตินั่นเองครับนี่คือลักษณะที่ขงเบ้งใช้นะฮะกับซุนกวนในวรรณกรรมสามก๊กซึ่งขงเบ้งก็ ทำการทักทายพูดคุยกับซุนกวนแบบเป็นมารยาทในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นครับซุนกวนก็ทำการชวนให้ขงเบ้งนั้นได้ดื่มน้ำชาครับเอ้าเจียเต้เจียเต้เจียเต้เมื่อซุนกวนเห็นว่าขงเบ้งนั้นเจียเต้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจิบชาอย่างมีความสุขแล้วก็บอกเอาละจิบชากันพอสมควรแล้วท่านโลซกนี่เคยได้พูดถึงท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาปราดเปรื่องเป็นยิ่งนักขงเบ้งบอกว่ามีได้มีได้ท่านซุนกวนสิ่งที่ท่านได้ยินมานั้นก็คงจะเป็นสิ่งที่กล่าวเกินจริงไปมากพอสมควรตัวข้าขงเบ้งนั้นไม่ได้เก่งอย่างที่ใครเขาว่าขนาดนั้นหรอกท่านซุนกวนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาให้คำแนะนำหรือสั่งสอนอะไรท่านซุนกวนได้เลยซุนกวนก็บอกว่าเอ้าก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่อำเภอซินเอียเนี่ยท่านช่วยเล่าปี่มากมายเลยทีเดียวในการปราบทัพของโจโฉข้าเชื่อว่าท่านขงเบ้งนั้นคงจะมีไอเดียแล้วก็พอจะรู้ข้อมูลมามากพอสมควรว่าทหารของโจโฉนั้นมีกำลังประมาณเท่าไหร่มีความกล้าแข็งอยู่มากน้อยเพียงใดขงเบ้งบอกว่าจากการพินิจพิเคราะห์แล้วเชื่อว่าทหารของฝ่ายโจโฉนั้นมีอยู่ประมาณ150หมื่นก็ถ้าเทียบก็ประมาณ1,500,000 นายเลยทีเดียวโอ้โหพูดอย่างนั้นเป็นไงครับโลซกนะฮะเริ่มแล้วครับเริ่มมองหางตาแล้วครับอะไรกันคุยกันเป็นมั่นเป็นเหมาะอุตส่าห์พูดซ้ำแซะตั้งหลายรอบซุนกวนได้ยินสิ่งที่ขงเบ้งพูดก็บอกว่าท่านอาจารย์ฮกหลงท่านกล่าวมาเช่นนี้ท่านเชื่อเหรอว่าการข่าวที่เขาบอกว่าทหารของโจโฉนั้นมีถึงเกิน100 หมื่นท่านเชื่อข่าวทางการทหารนี้จริงหรือท่านขงเบ้งขงเบ้งก็เลยบอกว่าท่านซุนกวนข้าได้ทำการคำนวณมาด้วยตั้งแต่ที่โจโฉครองแคว้นกุนจิ๋วไปทำการรบกับอ้วนเสี้ยวก็ได้ทหารอ้วนเสี้ยวมาในขณะที่อยู่กุนจิ๋วก็มีอยู่ประมาณ20หมื่นไปได้ทหารอ้วนเสี้ยวมาอีกมากมายพอสมควรแล้วไปทำการเกลี้ยกล่อมทหารในส่วนของจงหยวนในส่วนของทุ่งหญ้ามาได้อีกแล้วก็ยังได้ทหารทั้งทัพบกทัพเรือจากฝ่ายของทัพเกงจิ๋วมาก็มากมายที่ข้าพูดไปว่า150หมื่นเกรงว่าจะไม่ได้มีเพียงเท่านั้นน่าจะมีมากกว่านี้เสียอีกนะท่านซุนกวนโอ้เท่านั้นละครับโลซกครับหันมามองหน้าขงเบ้งครับเฮ้ยเบ้งนี่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วเบ้งทำแบบนี้ได้อย่างไรแหมเรียกได้ว่ามองส่งมาสายตานี่มีรังสีอำมหิตออกมาเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งครับเห็นโอ้โหโลซกส่งสายตามาแบบนั้นมีรังสีอำมหิตแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหขงเบ้งครับทำเป็นเมินแล้วครับไม่มองไม่สนเห็นแล้วไม่มองไม่ยุ่งไม่ตอบไม่หือไม่อือขงเบ้งเห็นว่าซุนกวนครับเริ่มที่จะเชื่อนะฮะคล้อยตามในสิ่งที่ขงเบ้งบอกว่ามีโจโฉเนี่ยนะครับมีกำลังทหารเนี่ยเกิน100 หมื่นนะครับน่าจะประมาณอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณ1,500,000 นายหรือว่าประมาณ150หมื่นเลยทีเดียวแล้วครับขงเบ้งฮะขยี้เลยทีเดียวครับขยี้ในความรู้สึกนะครับของซุนกวนอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับโดยนะขงเบ้งครับบอกกับซุนกวนไปว่าท่านซุนกวนสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ถ้าท่านลองประเมินสถานการณ์ดูก็จะเห็นได้เลยว่าโจโฉนั้นมีกำลังที่กล้าแข็งทหารต่างๆก็มีขวัญกำลังใจที่ดีเป็นอย่างมากเหตุไฉนกันเล่าท่านไม่ตัดสินใจทำตามสิ่งที่กุนซือที่ปรึกษาของท่านได้ทำการเสนอแนะกับท่านมาก่อนหน้านี้ว่าให้ท่านยอมสีโรราบต่อฝ่ายของโจโฉถ้าท่านคิดช้าแล้วไม่ยอมไปทำการสีโรราบสวามิภักดิ์ต่อโจโฉในเร็ววันถ้าโจโฉยกมาท่านจะทำอะไรไม่ทันเลยทีเดียวนะท่านซุนกวนนะซุนกวนได้ยินอย่างนั้นก็ไม่สบอารมณ์แล้วครับแต่ว่าก็ทำนิ่งแล้วครับเพราะเขามีภาวะผู้นำเป็นอย่างมากจึงได้ทำการถามสวนกลับแหมขงเบ้งถามกลับแล้วทำไมเล่าปี ซึ่งพ่ายแพ้โซซัดโซเซมาถึงเมืองกังแฮไม่ยอมแพ้ต่อโจโฉกันเล่าขงเบ้งนะครับรู้ว่าตอนนี้ครับเริ่มบิ้วนะฮะบิ้วความรู้สึกให้มีความโทโสแล้วก็โทสะเริ่มจะมีความเสียศักดิ์ศรีมากพอสมควรนะฮะซุนกวนเนี่ยนะฮะขงเบ้งนะครับก็เลยขยี้แหมขยี้แล้วขยี้ต่อขยี้ให้หนักเข้าไปอีกขงเบ้งบอกว่ามีได้ท่านซุนกวนท่านเล่าปีเขาเป็นใครท่านเล่าปีเป็นพระเจ้าอาเชียวนะท่านเล่าปีเป็นเสาหลักที่ค้ำบัลลังก์ราชวงศ์ฮั่นเชียวนะท่านเป็นคนที่มีความกล้าหาญแม้ว่าจะมีทหารน้อยต้องสู้ถึงตัวตายแต่ท่านจะไม่ยอมจำนนต่อฝ่ายของทัพโจโฉเป็นแน่แท้โอ้โหได้ยินอย่างนั้นเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับซุนกวนครับโมโหสิครับโมโหโทโสเอ้ามาเชียร์ให้ซุนกวนยอมแพ้แต่ว่าเล่าปีไม่ยอมแพ้เพราะเป็นคนกล้าหาญพูดแบบนี้คิดในใจนะนี่คิดในใจซุนกวนอาจจะคิดในใจไปว่าแล้วขงเบ้งก็คงจะทำการดูถูกดูแคลนว่าซุนกวนเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเช่นนั้นเชียวหรือซุนกวนครับไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับหน้ามันม้านไปหมดแล้วครับหน้าแดงหน้าม้านไปหมดแล้วครับบรรดาทหารทั้งหลายที่อยู่สองข้างก็หันมามองกันเลิกลักเลิกลักจะเอายังไงกันดีละนายท่านซุนกวนครับโมโหครับทำการสะบัดแขนเสื้อเอ้ยไม่คุยด้วยแล้วสะบัดแขนเสื้อสะบัดบ๊อบโอ้โหเดินเข้าในแล้วครับที่ไม่มีบ๊อบหรอกแต่ขับเข้าในแล้วเดินเข้าไปข้างในห้องฮะห้องพักผ่อนของซุนกวนครับโอ้โหเท่านั้นแหละครับโลซกเดินเข้ามาทหารเห็นอย่างนั้นเอานายท่านเดินสะบัดไปแล้วเรียบร้อยเข้าไปในห้องทหารเดินออกไปกันหมดเลยทีเดียวแล้วครับเรียกว่าเลิกประชุมแบบประธานไม่ต้องสรุปแล้วครับโลซกครับเดินปรีเข้าไปหาขงเบ้งบอกขงเบ้งฮกหลงเจ้าทำอะไรกันนี่เราคุยกันอย่างดีเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าจะมาบอกกับท่านซุนกวนว่าให้มีกำลังใจมาเชียร์ให้ท่านไปรบต่อสู้กับทัพของโจโฉเพื่อศักดิ์ศรีของชาวกังตั๋งแล้วก็ศักดิ์ศรีของนายของเจ้าก็คือเล่าปีไม่ใช่หรือแล้วเจ้าทำไมจะต้องไปทำอากัปกิริยาดูถูกดูแคลนในความกล้าท่านไม่เชื่อความกล้าของท่านซุนกวนทำแบบนี้นายของข้าเป็นคนที่มีมารยาทมิฉะนั้นท่านจะต้องโดนด่าโดนจัดหนักโดนฟาดหนักเป็นแน่แท้เลยทีเดียวนะขงเบ้งแหละครับแหมได้ยินสิ่งที่โลซกมาก็จันตาท่านโลซกนายของท่านทำไมเป็นคนขี้โมโหขนาดนี้ล่ะเป็นคนขี้ยั่วขนาดนี้เลยล่ะโอ้โหโลซกบอกนี่ขงเบ้งยังพูดอะไรอีกแบบนี้ก็เมื่อกี้เจ้าใส่ซะชุดใหญ่เลยทีเดียวไปพูดแบบนั้นกับนายท่านซุนกวนได้ยังไงเขาเป็นผู้ใหญ่เชียวนะขงเบ้งบอกว่าโอ้โหใจน้อยเกินไปนี่ถ้านายของเจ้านะคือท่านซุนกวนเนี่ยนะไม่น้อยใจเดินเข้าไปในห้องข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเขามีแผนมีอุบายอยู่แล้วก็ไม่ถามเองนี่ไม่ถามว่ามีอุบายอย่างไรในการรับมือโจโฉโลโซบอกเอ้าแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้เดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไหนเชียวนะเดี๋ยวจะเข้าไปหานายท่านซุนกวนไปอธิบายความให้เข้าใจจะได้ไม่เข้าใจผิดแบบนี้ยังไงเล่าขงเบ้งบอกเอาแล้วแต่ท่านเถอะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนฉันจะคอยอยู่ตรงนี้โลซกบอกโอเคแล้วก็เดินเข้าไปครับเข้าไปหาซุนกวนซุนกวนครับแหมภาพที่โลซกเห็นว่าซุนกวนครับกำลังโมโหเดินเวียงไปเวียงมาสะบัดไปสะบัดมาโมโหยิ่งนักเลยทีเดียวละครับแหม เจ้าทูตของเล่าปี่เราเป็นใครล่ะเราเป็นผู้ปกครองคนใหญ่คนโตของกังตั๋งเชียวนะมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรโลโซบอกนายท่านใจเย็นๆก่อนข้ามีเรื่องจะพูดกับนายท่านซุนกวนบอกโลโซเจ้ามีอะไรก็รีบว่ามาเลยรมบ่จอยร้อยบ่จมโลโซครับพูดทุกอย่างเลยทีเดียวแล้วครับเล่าให้ซุนกวนแบบไม่มีความลับแต่อย่างใดบอกว่าเมื่อกี้ขงเบ้งนั้นบอกว่านายท่านเป็นคนอารมณ์ร้อนรีบเดินเข้ามาซะก่อนตอนแรกมีแผนมีอุบายที่จะทำการปราบทัพของโจโฉเหมือนทำการปราบปลวกอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียวแล้วครับมันง่ายมากเลยนะท่านซุนกวนซุนกวนบอกเอ้าเป็นอย่างนั้นเชียวหรือหน้าก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับจากหน้าแดงกล่ำด้วยความโมโหโทโสกลับกลายเป็นความดีใจในใจลึกๆว่าตัวเองมีทางรอดแล้วเอ้าแล้วจะรออะไรโลซกไปข้างนอกกันไปหาท่านขงเบ้งก็พลันแล้วครับโอ้โหซุนกวนกับโลซกก็เดินออกไปที่โถงเดิมครับขงเบ้งก็ยืนพัดอย่างมีความสุขโอ้โหยืนพัดยืนพัดพัดเอาความคิดอย่างมีความสุขซุนกวนครับเดินออกมาพบอาจารย์ฮกหลงฮะบอกว่าท่านอาจารย์ฮกหลงเมื่อสักครู่นี้ข้าต้องขออภัยต่อท่านด้วยข้านี่เป็นคนอารมณ์ร้อนไปเองท่านอย่าได้ถือสาเลยเชียวนะขงเบ้งก็ตอบไปยังซุนกวนแล้วครับว่าท่านซุนกวนเมื่อสักครู่นี้ข้าอาจจะพูดอะไรไม่เข้าหูข้าก็ต้องขออภัยต่อท่านซุนกวนด้วยนะหลังจากนั้นล่ะครับท่านผู้ชมครับขงเบ้งจะเริ่มทำการหว่านล้อมนะฮะจะเริ่มทำการพูดคุยกับซุนกวนครับตัวซุนกวนเองเนี่ยนะฮะก็กำลังต้องการจะฟังจากขงเบ้งคือพูดง่ายๆก็คือว่า2ฝ่ายนี้ก็สมประโยชน์กันแต่ว่าไม่อยากจะเสียเปรียบในการเจรจาทั้งคู่ก็ต้องการเป็นพันธมิตรกันแต่ต้องการต่อรองเพื่อให้ตัวเองนั้นได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเลยทีเดียวละครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเรื่องราวในการวางแผนเชิงกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไปแต่สำหรับพวกเราในตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับมาตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าจุดเด่นนะฮะที่ผมต้องการโฟกัสอย่างมากในตอนนี้ก็คือเรื่องของความสามารถในการเจรจาทำไมขงเบ้งจึงสามารถที่จะล่วงรู้นะฮะแล้วก็จะทำให้วิธีการเจรจาในลำดับขั้นบันไดต่อไปเนี่ยประสบความสำเร็จก็ต้องบอกว่าจะต้องทำการศึกษาก่อนครับว่าบุคคลที่จะต้องไปเจรจาด้วยนั้นมีจริตนะฮะมีอุปนิสัยใจคออย่างไรซึ่งขงเบ้งนั้นทำการศึกษาซุนกวนมาผมว่าน่าจะก่อนหน้านี้มากพอสมควรแล้วพอมาเจอที่หน้างานก็คือนำแผนที่เคยได้ทำการวิเคราะห์แบบฉากทัศน์หรือว่า scenario analysis มาทำการวิเคราะห์ประเมินตัวผู้นำของซุนกวนเพราะว่าถ้าซุนกวนนะฮะซึ่งเป็นผู้นำของฝ่ายกังตั๋งนั้นยอมนะฮะที่จะฟังนะครับในสิ่งที่ขงเบ้งได้เจรจาแล้วก็ขงเบ้งก็คงจะมีขั้นบันไดในการเจรจาตาม step นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราคงจะได้มาพูดคุยกันว่าขงเบ้งได้เคยฝากนะฮะถุงผ้าแพรนะแล้วก็มีแผนการอะไรต่างๆอยู่ในถุงผ้านั้นเป็นถุงผ้าที่1 2 3อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งขุนพลของเล่าปี่อนาคตก็จะใช้แผนเหล่านี้เพราะนั้นผมเชื่อว่าในใจของคนอย่างขงเบ้งนั้นก็จะมีแผนอยู่เป็นลำดับขั้นเลยทีเดียวแล้วครับเรียกว่าจะทำการเจรจาก็ต้องมีแผนไปก่อนเนี่ยนะฮะนี่คือความชาญฉลาดนะครับของขงเบ้งแล้วก็น่าศึกษาเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับเรื่องราวในวรรณกรรมสามก๊กนะครับยังมีความดูเด็ดเผ็ดมันนะฮะแล้วก็ได้เกร็ดสาระความรู้คู่กับอุทาหรณ์ต่างๆที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาท่านผู้ชมเลยครับช่วงนี้สัปดาห์นี้ครับ งานผมเยอะจริงๆนะฮะแต่ว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าผมจะมาทำอีกทีก็อีกสักสัปดาห์2สัปดาห์แต่ทนไม่ไหวจริงๆครับทนแรงคิดถึงท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วที่สำคัญครับท่านผู้ชมหลายท่านก็พิมพ์มาให้กำลังใจในคอมเมนต์เป็นอย่างมากนะฮะเรียกร้องกันมาบอกว่าอยากจะให้มาเล่านะผมก็อดรนทนไม่ได้ก็ต้องมาเล่าซะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวมากนักนะครับแต่ว่าพอจะคลายหายคิดถึงกันไปได้บ้างก็คงจะดีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมติดตามรับชมนะครับรายการ Samkok Podcast แล้วก็สามก๊กเอ็กซ์เพรสใน EP ต่อไปว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นและจะมีบทวิเคราะห์อะไรอย่างไรห้ามพลาดแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ